มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
กินข้าวเด้อ ให้เพิ่นกินน้ำหน่อยเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง
ทางมดแดง
ทางมาแดง ตื่นมาแล้วนะมดงมดแดงกิโลกิโลแถวนี้ไปมาแล้วพี่น้อง
พักลวกได้ไงได้พักลวกได้ มือกระล่างเลย
ลวกผัก
ฮะ
ผักลวกว่ะ
อ่ะก็แม่นล่ะ
ลวกผัก
พักนี้
ผักลวกกับผักลวกแล้วเนาะ
ผักลวกแล้วอันนี้ลวกผักต่างหากอีก
เออ
เอาลงหม้อนะลวกผักนะบอก
เออ
อันนี้นะลวกแล้ว
ผักลวก
เออ <laughs> ว้าวคนละแบบ
อู้เนาะมันหมัดแน่นเลยนี่
อ๋อยายกินชายเข้า ยายกระแยะไปมาได้แล้วโอ้ยไปพี่น้องเลยนี่
เขาเบิ้งกูสิบ่อยากมันกูไข่นะ
กินต้มคนข้าวพี่น้อง
เขาก็หนึ่งม่านห้อนนี่ไง
ก็เลยกันกดมาแล้วขวด
โอ้ป้าตกคนมาขาวงามบาดนี้
หยังบาดเขา เปล่า มีแล้วตัวเลยได้ไหม
ที่ได้แจ่วบอกขวบมัน วันนี้เนาะ
อันนี้จะกินเลยได้วันนี้
เออ
จะกินเลยค่ะไม่จะทั่วกัน มีการแกะ
กินต้มก่อนเนาะกินต้มหมูต้มก่อนข้าว
แซ่บไปกินส้มของข้าวค่ะ
มาเด้อเสียเด้อ
ข้าว
เอาหมอนี่
กินสิ
เออ
ไก่เขาจะกินข้าวอีกแล้ว
ข้าวฮ้อนซะด้วย
แซ่บไปเลย
นี่บ่อยากให้อัน ข้าวติดมือ สูตรมันมีลูกหัวฟาดรู้เรื่อง
เดี๋ยวไก่ ไก่ที่รักเจอ
อ่ะอีหลีฮะฮะฮะ ฮะ
เดี๋ยวให้มันว่าผมคุณนะ
อย่าเจ้าเจือ
หัวมัน
หัวใครคือกันเขาว่า
บายดีพี่น้อง อันนี้
แต่ว่าลูกหัวมันจะติดมือ
ดองเหล้าพี่น้อง ฟองที่ว่า ภูเขาไม่ขัน
มันหูไม่ใช่
อ้าวดองเหล้า นวดพลสี
มันไปเสียเก็บแล้ว
นี่จะแอลเลยนะจะมาบอกเล่าฮะ อ้าวอันนี้บอกเอาให้เพิ่นกินแน่
อ๋อเพิ่นให้กินนี่
โอ้ กินอยู่มาให้เพิ่นกินก่อนเอากินแน่ว่ะ
บีให้มากินเนี่ยเออเอาให้เพิ่นกิน ข้าง
เจ้าพร้อม จังซั่นละวะ
มาเลยกินข้าว
เอาพี่มา
เอาป่าเด้ น้อยให้ละเด้ สองคำเลย
สามสี่เออตัวมาหลาย เป็นแบบ ตำแจ่วไว้พ่อ จบ
นางข้าของนางงายของข้าของ
กินไม่หนาเลยแบบนี้
อืม
กินอยู่เพื่อนบ่แซ่บมากินป่าเนาะ
อืม
อืม
มันเหมือนเอาถุงยางมาห่อ
โอ้นะเลย เมียบังไปแล้ว
นะ ยัง หรือว่ายังก็ว่า
ยังไม่ได้พูดเรื่องรู้ราวเลยนะพูดแล้ว
ไม่ยัง ไม่ยัง
เขาอยากเล่นมุก
อืม
เฮ็ดคำใหญ่โตพี่น้องเบิ้ง
อืม
เมียบังมาแล้วบังกล้องเพิ่นพะเราว่าเอ้าเหรอ
อืม
ครั้งนี้ยังสงสัยอยู่มึงหายไปเห็นยังหัว
อย่าใกล้ๆว่ามึงเห็นคนมาบ่คุณแน่มาทางคุณนะ
อืม
ถึงหมกเลยนะครับนึง ขอหมกคำนึง
นี่ยังมีดอกอ่อนใจลำบะ
อืม ดอกแค
ดอกแค่
ขอ
เออเมื่อกี้ที่เฮ็ด
วันวาเลนไทน์ด้วยพวกเจ้า
พี่น้อง ขอคำเดียว
นี่วะ
ดอกแคใช่เนาะ
อืม
กับดอกหักมามัดด้วยกัน
คำเดียว ขอคำเดียวพอ ขอได้
เห็ดมาแข่งไข่ปลาเลย
อืม
ตายแล้วแฟนเขามันพอดีแหละ มาสัตว์เอากันอยู่ในนี่
พี่น้อง
บริษัทและด้ามเทียมแล้ววัด
ตายถึงหมดเนี่ย อืมก็อืม
แต่อยากลงน้ำเลย
เนาะ
อืม มึงตายป่ะเนี่ย มึงตายป่ะเนี่ย หัวอีนก
โอ้แซ่บมากคำนึง
มันแซ่บแล้วลงน้ำเย็นอืม
ความเดียวอิ่มแล้วเนี่ย
แซ่บเลยนะ
เครื่องน้ำตกเนาะ
เย็นภาค ถ้ากันเนี่ย อะไรให้แค่น้ำเลย
ข้าวเช้าข้าวมัน
เข้ามาใส่
บอก
เขาต้องไปกินข้าวแล้วเขามา เรากินให้ลวกล่างให้แล้วก็ล่างถ้วย
ปิ้งหมูได้เพียงเลยเอาถือมาฮะ โอ้
เฮานี่มันมีตั้งแต่เช้าเช้าแล้วก็มีเช้าสวยเที่ยง
สามเพื่อเส้นสำคัญ
บ่าย <laughs> แรงดึก
เมื่อเขาเจ้าวันนี้ตื่นมากินเจ้าช่วงนี้มันกินข้าว แล้วหมอว่าให้เจ้าไปก่อนเลยเขาจะกินอันนี้ค่ะจะคำสองคำห้องท้องก่อนเขายังว่าเลยค่ะ เขาจะว่ามันกินอยู่เฮือนเด้อที่เจ้าบอกว่าไปไปว่าเออย่าแต่ค่ะไปกินอยู่ฟาร์มเขาเพื่ออันกินตรงนี้ห้องท้องก่อนนะ กินข้าวทั้งอาหารข้าว
อืม
บอกเขาไว้ว่า
จำคำใหญ่ๆเลยนะเอาจะแจ่วแห้งกูเลย
เอามึงคือซึ่งมึงอิ่มเลยอีนี่
มันอิ่มส้ม
มักได้ยังทำนี่คุณ
กินยากละน้อย
เด้อพี่น้องแจ้งใจ เอาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเฮ็ดออกเลย
เอาหลบไปอีก นั่งท้องตึงอยากนอนเถอะนะ
เย็นนี่รับพักแล้ว
เขาก็นอนเขาก่อนเถอะ
ฮะ
เอาเขาก็นอนซะก่อน
นอนเล่นนะ นอนเล่นเขาเมื่อยก่อน
รับอีหลีนะกันนอน
เอากินข้าวอิ่มแล้วก็นอน
ขันเอาเลขวะ
พันเอาเลยก่อน
ต้องใส่ผักกินมันเผื่อเป็นบอกเลยมันอื่นมันทุกเล่เลยออก
นอนเรียงกันสี่คนนะ
ถ้าเดี๋ยวจะได้ดึงผู้นี้ขึ้นดึงผู้นี้ลงว่าเออทางหัวยังบ่เพียงมันดึงขึ้นมาอ้าทางตีนยังบ่เพียงอยู่มันดึงลงมา
เอาค่ะ เลยนอนกัน
ซุ่มนี่มานอนยังอยู่นี่นะ
เอาเลยพอเลย โอ้ยพักเสือ
เนี่ยเด้อนาง
เดี๋ยวใส่ถุงยาง
อิ่มละขอบมกขอบใจเขา
ทุกอย่างมันก็ขอดจะเตือเลย
อืม เนี่ยเราผู้เดียวเหรอ
มื้อนั้นคันมากระทินไก่น้ำนั่นนี่ล่ะ
อืม
นะ
เรื่องอะไร
พากันไปกินเทิง ที่ดินทรายพวก
อืม
วิวกับคักไอ้เหรอ
กินเขาต้องกินไก่น้ำ กินแล้วก็
เดี๋ยวล้างมือเลยเนาะ
น้ำใช่
ป้าอาบน้ำห้วยก็ได้นี่ เย็นเนาะใส่น้ำห้วยก็ได้น้ำธรรมชาติ
อืม อืม
ได้ล้างถ้วยอาบน้ำได้แต่ว่า
ได้ค่ะได้มันใส่
บางคนอยากกินเขากินก็กินดอก
คันคุดเป็นน้ำสร้างเจ้าของกระกายอยู่ แต่มันเป็นน้ำคำคุดเป็น
มันเป็นน้ำบาดาลมีอะไรเนี่ยต้มเอาสิจ้ะ
กินแล้วบ่เป็นตา
เนาะ คือเราบอกว่ากิน ต้มต่อแง่มันจะเป็นสี ขาวๆมาพูด
เอ้ย บอกไม่หรอ แม่นความมันนั้นบ่ได้เห็นหมอเพนเลยเด้
อืม
ตอนจมน้ำมาแล้วทราบมันเห็นก็
บ่เห็นซ้ำ
ไม่เนี่ย
เอาไหมฉัน
เอาโจ๊กอีก น้อยโพดประจำสักทีนี้
ลำเดียว
ป้า
แค้นตายแล้วกูว่านี่
เออตอนกูนะกู
ตายบัดนี้เอามึงตาย
ตอนพักไปใช้สบัดเดี๋ยวพักมาเอา
เอาอีกมาถือเข่าอัน
ให้ลงกักบาทนี่
อ๋อ ขักเนาะ ตายมันแค้นตายค่ะหันนุก เสียมวัดดอ <laughs> โอ้ยเนาะ แค้นมันแค้นเข่า
เอาอย่าให้จริงไว้พูดอยู่อย่าให้จริงไว้พูดอยู่ปักอยู่ไว้ครับ
ตายตาย ไปนั่งสมาธิ
โอ้สบายขึ้น
ตายตายมันสิแค้นตายอยู่หันแหละ ผัวไปผัวไป
มันพอก่อนเนาะ
บ่แม่นบ่ เอา ไปต่อพี่น้องไปหาคุดต่อได้บัดนี้